สวัสดีครับ จะพาไปดูน้องๆแดนเซอร์กำลังกำลังเตรียมไปงานนะครับ ผมกำลังซ้อมเตรียมไปงานของ หัวหน้าบอยกับแอนอรดีนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ น้องๆกำลังเดินครับตอนนี้ อ่าอันนี้คือแดนเซอร์ชายนะครับ กำลังจะซ้อม นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้กำลังใจได้นะครับน้องๆแดนเซอร์หมอลำใจเกินร้อยนะครับผม แดนเซอร์ชายแท้นะครับ นะครับตอนนี้กำลังซ้อมกันนะครับเพื่อผลงานของวันพรุ่งนี้นะครับที่ ขอนแก่นนะครับของหัวหน้าบอยศิริชัยและแอนอรดีนะครับผม นี่นะครับ สิมีอุปกรณ์ต่างๆอีกนะครับว่ามันมีแค่นี้เด้อครับพี่น้อง จะมีอีกนะครับอันนี้คือมาให้กำลังใจน้องๆแดนเซอร์ของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับกำลังซ้อมกันนะครับ นะครับอันนี้คือส่วนแดนเซอร์นะครับส่วนแดนเซอร์กำลังซ้อมนะครับ เราจะไปดู นะครับเราจะไปดูเอ่อ แผนกขนกำลังเตรียมนะครับกำลังเตรียมของนะครับตอนนี้ นี่นะครับ นี่นะครับให้กำลังใจได้นะครับผม อันนี้คือเตรียมอุปกรณ์ไปงานพรุ่งนี้นะครับ ไปอย่างละแปดนะครับไม่ได้ไปหมดนะครับคัดไปอย่างละแปดนะครับผม นี่คือนี่กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ
พรุ่งนี้จะใส่จะใส่หัวนี้ไหม
อันนี้คือครูอาร์ตนะครับครูอาร์ต อ่าครูอาร์ตจะได้พาเด็กๆไปนะครับพรุ่งนี้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
บอก มันใส่หนังความนี้นี่
นะ ครับ
ก็เผื่ออยากอลังการไง
ไม่ไม่เผื่อเผื่อเพื่ออยากใส่อีกเพลงอื่นอีกสินะเอาไปเพื่อเลยเพราะว่ามันติดหลายเพลงอยู่ <laughs> เออแมนของน้ำแข็งไปเลย นี่นะครับอันนี้คือทีมคอสตูมนะครับแดนเซอร์หญิงเราทำกันเองนะครับเสียบขนกันเองครับผม นะครับ นี่นะครับ ป้าดาวกำลัง ป้าดาวกำลังใส่กระบะให้ดูนะครับผม หันหน้ามาหันหน้ามาเออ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 ได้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 เออเลิศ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  เออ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  เอออันนี้คือทีมคอสตูมนะครับแดนเซอร์หญิงนะครับแดนเซอร์หญิง นะครับผม นี่นะครับมาต่อแดนเซอร์ชายกำลังซ้อมใส่เพลงนะครับตอนนี้ จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ใช่มีแค่ดอกไม้นะครับเราจะทำยิ่งใหญ่มากเลยนะครับผม เพื่อความอลังการนะครับเพื่อความอลังการ นะครับ นี่นะครับ นี่บรรยากาศการซ้อมนะครับบรรยากาศการซ้อมและการเตรียมของนะครับของหมอลำใจเกินร้อยจะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามต้อย หมอลำใจเกินร้อยแฟนเพจนะครับ ต้อย นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆให้มาดูอีกนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย